สีสันโลกสวยดำเนินรายการโดยอาจารย์จินตนาเพ่งอุดมแห่งนุเคราะห์โอกาสทองโอกาสทองลูกหลักบางคนเคยมีอำนาจวาสนามีบารมีสูงพอที่จะทำอะไรให้เป็นประโยชน์เป็นความเจริญของบ้านเมืองและสังคมได้ แต่ก็ไม่ทําทําให้เสียโอกาสทองไปอย่างน่าเสียดายทั้งนี้เพราะเขาคงไม่ได้คิดถึงข้อนี้คิดแต่เพียงว่าตําแหน่งหน้าที่ที่ตนได้รับนั้นเป็นเกียรติยศชื่อเสียงแก่ตัวเป็นทางได้มาซึ่งลาาผลส่วนตัวซึ่งจะมุ่งแต่รักษาเกียรติรักษาประโยชน์ไว้เท่านั้นแท้จริงนั้นหากเขาใช้โอกาสทองในขณะนั้นสร้างสารรค์สิ่งดีๆให้บ้านเมืองไว้เป็นอนุสร์ชีวิตสักอย่างหนึ่งนั่นแหละคือเกียรติยศและประโยชน์ส่วนตัวของเขาตลอดกาล แม้ออกจากตำแหน่งนั้นไปแล้วคนเขาก็ยังกล่าวขานถึงด้วยความยกย่องสำหรับตัวลูกเองถ้ามีโอกาสอยู่ในฐานะบารมีสูงอย่างนั้นบ้างก็อย่าลืมอย่าเผลอใช้โอกาสทองนั้นสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นอนุสร์ชีวิตไว้บ้างเพื่อเป็นผลงานที่คนจะกล่าวถึงได้ด้วยความภาคภูมิใจคิดไว้เสมอตั้งใจทาให้ได้ไม่อย่างนั้นฐานะตำแหน่งนั้นจะทำให้ลูกเสียโอกาสทอง และอาจทำให้เสียคนโดยไม่รู้ตัวก็เป็นได้ขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากหนังสือบทเรียนชีวิตจากคําพ่อคําแม่ที่เขียนโดยพระธรรมกิติวงศ์